สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้นะครับเช้านี้มาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่4นะครับเดือน 11 2566 นะครับก็เป็นแนวทางของวันเสาร์นะครับพี่ๆวันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของพี่ๆหลายท่านเนาะหรือว่าจะเป็นวัน OT ของพี่ๆหลายท่านนะครับรวมถึงผมด้วยเนาะวันนี้ก็ผมก็มาทำ OT นะครับพี่ๆเนาะก็ขอฝากเป็นกำลังใจเนาะสู้ๆนะครับกับแรงงานที่เราทำนะครับหน้าที่นะครับผมเนาะนะครับท่องไว้นะครับเงินเท่านั้นนะครับผมนะครับ ก็ สำหรับแนวทางนิเคอินะครับพี่ๆนิเคอิเมื่อวานนี้ของเราในรอบเช้านั้นหลุดนะครับแต่รอบบ่ายนั้นมาอยู่เนาะมาตัวเจาะอยู่นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าแนวทางนี่จะเบิ้ลดีจังนะครับพี่ๆเนาะรวมถึงแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะครับพี่ๆ เห็นผลที่ออกแล้วก็เศร้านะครับพี่ๆเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดใคร วิ่งรูดที่2เมื่อคืนนี้น่าจะได้เฮอยู่นะครับถ้าเกิดใครมีโชคเนาะนะครับเพราะว่าผลที่ออก1 1เนาะ2 2 2 2 4นะครับ ก็คือเลข6ตัวนะครับ2มา4นะครับ2มา4ตัวนะครับเมื่อคืนนี้หวยลาวพัฒนา ก็นะครับสำหรับแนวทางของเรานิเคอินะครับพี่ๆ ในรอบเช้าเนี่ยผลที่ออกนะครับ12111นะครับผมดีไม่ตอง1เนาะนะครับผมให้0กับ6นะครับเนาะหลัก1เนี่ย0161ก็ให้อยู่แต่เขาออก21กับ11อันนี้ก็หลุดไปนะครับรอบเช้า ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง4รูด0นะครับผลที่ออก8 3 4 3 6นะครับ0ไม่มาเนาะใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่4 3 3 4นะครับมาตัวเจาะตัวกลับนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกวันนี้มีแค่รอบ VIP เนาะ นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ด้วยเนาะเมื่อวานนี้รอบปกติก็หยุดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้หยุดนะครับ วันนี้ VIP เช้านะครับผมให้วิ่ง นะครับให้วิ่งไปที่เลข0นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะครับได้ตัวเดิมเนาะ0กับ6นะครับได้ตัวเดิม61นะครับ62 64 01 02 06นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่062นะครับ 62 นะครับ 64 แล้วก็ 01 นะครับพี่ๆ นี่เลย ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่เลข 3 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 9 นะครับผม ให้ไปที่เลข 9 นะครับ 94 96 98 31 38 39 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 394 นี่เลยนะครับผม อันนี้ในรอบบ่ายนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับพี่ๆ ก็เหลืออีกเนาะ เหลืออีกเดือน 2 เดือนนะครับ ก็ใกล้สิ้นปีใหม่แล้วนะครับพี่ๆ เนาะ ก็ของผมนี่ใจอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็อยากกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อแม่แล้วนะครับเนาะ นะครับ สำหรับพี่ๆ หลายท่านก็อาจจะคิดเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับ รอนะครับ อีก 2 เดือนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็อาจจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับเนาะ สำหรับปีใหม่นะครับผมเนาะ แนวทางของผมนะครับพี่ๆ เนาะ ก็เดือนนี้นะครับ เดือนที่แล้วเนาะ เดือนตุลา เริ่มจากเดือนตุลาเลยก็รู้สึกว่าจะเดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆ รวมถึงหวยลาวพัฒนาด้วย แล้วก็ฮานอยด้วยนะครับเนาะ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าเกิดพี่ๆ ท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับ ก็ผมลงในช่องทาง YouTube ก็จะมีหุ้นนิเคอิเนาะ แล้วก็แนวทางหวยฮานอย ลาวสตาร์ แล้วก็รัฐบาลไทย แล้วก็หวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ แล้วก็รวมไปถึงลาวรอบดึกนะครับ แล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับพี่ๆ แล้วค่อยตามเนาะ รอบไหนไม่เข้าเนาะ ก็พักไว้ก่อนนะครับพี่ๆ ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดมันเดินไม่ดีจริงๆ นะครับ ผมก็อาจจะหยุดพักลง หรือว่าอาจจะหาสูตรคำนวณนะครับ มาฝากพี่ๆ ใหม่นะครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ